สังเกตว่าจะ <coughs> จะมีกำลังกำลังใจ
คือไม่เคยหมดกำลังใจ
ไม่เคยหมดกำลังใจเพราะ
เขาเขาไม่เคยเขียนเนื้อหาเชิงท้อแท้อะไรให้ไม่ไม่มีเลยนะตั้งแต่
หรือว่าท้อแท้แต่ไม่เขียนจริงๆมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่ มันมันเหมือนกับ ไม่รู้นะว่าเราเพ้อเจ้อหรืออะไรไปเองเปล่า
เออ
เราคิดว่าการที่เราเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ แน่นอนเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการรับโทษทางกฎหมาย การชดใช้กรรมในการกระทำของเรา
อืม
ส่วนเรื่องหนึ่งเราคิดว่าเราน่าจะถูกกำหนดมาให้เข้าไปเรียนรู้ชีวิต
ถูกวิชาใช่ไหม
อ๋อ
เข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เข้าไปสร้างสิ่งที่มันอยู่ในแกนของตัวเราให้มันเข้มแข็งเพื่อที่จะมารับหน้าที่หรือภาระที่มันใหญ่โตขึ้นในอนาคตเขาเรียกว่ามันมันเป็นเรื่องของทัศนคติทางเชิงบวกมากกว่า ในสิ่งที่เราเจอว่าเราจะสามารถมองสิ่งแย่ๆที่เราเจอเนี่ย
อ่า
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้ในมุมไหนบ้าง